ดอกแรกของวันเด้อจ้ะดอกแรกแหกหมาน ดอกแรกแหกหมานของย่าดาวจ้า เห็ดมันปูนอร์เวย์ทางเหนือ ดอกงามดอกนี้ งามคือกันจ้ะขาใหญ่ดีเห็ดวันนี้ นี่จ้ะพี่น้องเดินเหยียบมาเมื่อกี้ ยายอิ๋วมาด่าวันนี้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 ปีนี้ครั้งนี้ครั้งแรกเด้อจ้ะที่ได้มาเจอยายอิ๋วแหละ ได้เข้าป่าเก็บเห็ดละกันแหละ
ครั้งแรกเลยครั้งที่สองด้วย สวัสดีค่ะ
สบายดีบ่โควิด
<laughs> เอ่อไอไปไอขึ้นขึ้นลงลง
คิดถึง เอฟ ซี ดังไหม
ค่ะ
ไปไปหาเห็ดละกันต่อจ้ะพี่น้องไปยายอิ๋วไปกันมาก็ยายอิ๋วจ้ะวันนี้ฝนก็ตกคือเก่า สวัสดีจ้าพี่น้องพบกับย่าดาวจากช่องย่าดาวสะไภ้นอร์เวย์เหมือนเก่าเหมือนเดิมจ้ะว่าพาพี่น้องเข้าป่าหาเห็ดในวันฝนตก มาจ้ามาลุ้นละกันก็ย่าดาวว่าก็ย่าอิ๋วว่าจะได้เห็ดกันหนึ่งไหมวันนี้ เดินเลยเลาะบ้านจ้ะ แกเหงาอยากเจอกันนานๆแล้วไม่ได้เจอกันนักทีไปจ้ะพี่น้อง
นั่นเย
ไปจ้ะพี่น้องโอ้ย ดอกงามเนาะเฒ่าคือย่าอิ๋วไหมฮะ
ค่ะเขาค่ะ
ย่า ย่าดาวไม่เฒ่าดอกย่าดาวแก่เฉย โอ้ยขอบคุณจ้ะ ก็มองย่าดาวแค่เมื่อกี้นี่แหละไม่ต้องคุยกัน เอ้ย เป็นกลุ่มแล้วจ้ะ <laughs> เป็นกลุ่มของวันนี้วะเป็นฝรั่งมา นี่จ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ ยายยายหมานหมานจ้ะนี่
อืม
เฮีย
โอ
ยายอิ๋วพูด
้
นี่ของวันนี้นะ
เอองามเด้
เก็บตะกันเนาะเก็บตีกันเนาะ
อย่างงามด้วยเนาะเนี่ยเนาะ
อืมงาม
เออ
อืม ไม่ได้ตัดขาคือเก่าด้วยจ้ะมันแฉะ
แม่นอยู่
แฉะพูดกระจับกันเลย
อืม
ยายอิ๋ว
ไหน อืมงามคือคนเก็บนั่นฝนตกจ่อย
โอ้ย นั่นนั่นอันนี้แหละ
<laughs> เอา
เฮ้ย อืมน้อยเอาเนาะยายเนาะ
จ้า
ว่าจังยายอิ๋วแตกจ้อยฮะโอ้ยกูยายอิ๋วแย่งเฮ็ดเด้นี่
ไหน
ฮักทำฮักเนี่ย อ๋อนี่แหละเปียกแล้ว
นั่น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 
เออนี่นี่นี่ เจอ โอ้ยได้เจอกันแล้วก็เป็นอย่างนี้เด้อพี่น้องเอ้ย ซึ่งที่บ้านได้เจอกันแล้วนี่ซุกเอาไว้นี่เป็นกันใหญ่ ฝนตกอีกแล้วยายอิ๋วบอกฝนไม่ตกคุณปู่ยังว่ายาดาวช่วยใส่เสื้อกันฝนไปทำไม
อืม
บอกใส่เลยเนาะกันความแน่นอน
แม่น
ไปขอบคุณจ้ะ
เอากระทางขึ้นมาแล้วก็เนี่ย
นี่จ้ะนี่จ้ะดอกนั้น เออลืมดูตะกร้าเริ่มให้ดูตะกร้ายายอิ๋วไปพี่น้อง
ฮะ
ลืมให้พี่น้องดูตะกร้ายายอิ๋วหาขึ้นมา ลืมให้ดู เห็ดเลาะบ้านพี่น้องเอ้ยหาเก็บเลาะบ้านจ้ะฝนก็ตก ก็พอได้ออกกำลังกายกันสองเท่าก็ยายอิ๋ววันนี้ ยายอิ๋วโทรหาอยากออกเดินก็เลยออกมาเป็นหมู่กันจ้ะ นี่แหละหมู่กันก็เป็นกันนี่แหละแกก็ไม่ใช่ว่าอยากได้เห็ดแต่แกก็อยากเดินเดินเฉยๆก็พากันเดินให้เป็นพี่น้อง นี่จ้ะดอกนึงจ้ะ อยู่กระทางดอกก็มีเหยียบก็ยังดีเนาะ ได้มาหน่อยนึงแล้วจ้ะพี่น้อง นี่ต้องเอาผ้ามาใส่ตะกร้ามาพร้อมเด้อจ้ะเด้อไม่ใช่เห็ดอันนี้ ว่าได้ไปเช็ดหน้ากล้องหน้าโทรศัพท์จ้ะ เห็ดนาแลนดอกนึงจ้ะแต่อิ๋วจะเอาไหมเนาะเห็ดนาแลนเห็ดมันหนามัวเนาะจ้ะเนาะงามงามพี่น้อง นี่จ้ะดอกงามๆเลย เป็นดินเป็นดอนก็ใส่แป้งไป มันเปียก นี่จ้ะ ใส่ดอกนึงงามงามนี่จ้ะ เดินมาแล้วเยอะจ้าอยู่นี่เอาตกใจ <laughs> ยายอิ๋วเห็นเห็ดพอดีเห็นเห็ดพอดียายอิ๋วเรียกเฮ้ยตกใจเลย นี่จ้ะพี่น้อง กำลังก้มแปลกเห็ดให้พี่น้องดู <laughs> ยายอิ๋วเฮ้ยจ้าจ้าจ้า เอ้ยโอ้ยดอกน้อยเอาเถอะ ดอกใหญ่ดอกน้อยก็เอาละจ้ะตอนนี้ <laughs> ดอกใหญ่ดอกน้อยเก็บเลย <laughs> โอ้ยหัวเราะใหญ่โทษพี่น้องยังว่าคนบ้าตกใจยายอิ๋วเรียกเด้อจ้ะเด้อพี่น้องเด้อไม่ใช่หัวเราะบ้าหัวเราะเปื่อยดอกจ้ะ ยายอิ๋วแกเรียก เลยตกใจ <laughs> กำลังจะบอกพี่นี่พี่น้องเฮ็ดไว้ยายอิ๋วเฮ้ย <laughs> จ้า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  <laughs> เออนี่แหละยาย
อะไรดัง ขึ้นแต่ว่าไม่
ยังว่าเดี๋ยวนี้น่ะ
นั่นไง
จะอาศัยจ้ะ ฮะ ยายอิ๋ว ได้ละจะได้หมูหัวหล่อมาเลย จ้ะ นี่จ้ะสามดอกตรงนี้ นี่จ้ะพี่น้อง สวยไหมจ้ะสวยเนาะ เดี๋ยวเก็บดอกนี้มาใส่ก่อนจ้ะ นี่ว่าจะได้ เป็นหน้าปกวันนี้ นะพี่น้องเนาะ เห็ดดอกสวยๆวันนี้ นี่ถ่ายรูปก็ถ่ายไม่ได้ดอกจ้ะ ย่าดาถ่ายไม่ค่อยเก่ง จ้ะ เก็บมาจ้ะนี่ เก็บมาใส่กันแล้ว <laughs> นี่จ้ะ กองให้พี่น้องดูกันเพื่อจะได้เป็นหน้าปกให้ย่าดาจังเงี้ย จ้ะพี่น้อง
งามเนอะ
จะงามอันนี้แหละงามที่สุด ไอ้กลุ่มเองเก็บเป็นกลุ่มเมื่อกี้ก็จะไม่งามขาดอกสละยังกันนี่ นี่จ้ะมันก็ลอดสายตาเข้ามาได้ไงคะที่เป็นของเราเด่นเนาะ
อืม
ไอ้เนี่ยเหมือนเดิมละอันยายดอกเห็ดเอกคลำละเอาบ่หัน
เอาอยู่
เอาเอาคลำละ อือหือ
อืมเขาได้นั่นมาเนี่ย
นั่นนะดูคันตะเล่นจะอิ๋ว
บ้า
โอ้เห็ดทานปลาตั้งไหน
แล้วต้องกับมึง
อ่ะน้องก็ดูแล้วยาดาวดูแล้วเดี๋ยวไม่เห็น เอาตัดตีนี่พี่น้องดูได้เห็ดน่ะ
อะไร
ตัดแล้วหรอบ่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
วะ
เอาตัดแล้วแล้ว จ้ะงามเนาะเดี๋ยวทำเห็ดงามอยู่จ้ะพี่น้อง
โอเค
ไปนี่ของยาดาวจ้ะ จ้ะพี่น้อง นี่เราก็มาป่าใหม่ละจ้ะ ก็อยู่ข้างบ้านคือเก่าแหละเด้อพี่น้อง จ้ะ นี่ไปนี่นี่ นี่คือดอกเห็ดจ้ะ ที่มองละสามสี่ดอกก็ พอได้ชื่นใจนะจ้ะนะ จ้าเหมือนกันเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ที่ได้นี่ก็เหลือตาก็เราเราก็รู้ที่ อาศัยเรารู้ที่เราก็มาหา ถ้าไม่รู้ที่ไม่ได้กินดอกจากเฮ็ดปีนี้ หายากจะแท้ มองเดียวกันนี่แหละจะเก็บ เก็บ นิสัยย่าดาวนี่ตลอดเลยจ้ะพี่น้อง ที่เห็นเห็ดดอกไหนแล้วก็จิติ่งใส่แต่ดอกนั่นแล้วก็เหยียบดอกที่ไม่เห็น หาเสื้อกันฝนใส่เลยยายอิ๋วเอ้ย หาถุงมือใส่หาอะไรใส่มันเปียกหนาว นอร์เวย์อากาศมันเย็นจ้ะพี่น้องเห็นไปเรื่อยๆมองละดอกสองดอก เดี๋ยวเดี๋ยวอิ๋วเจ้าเห็นเจ้าก็เก็บเอาเลยเด้อไม่ต้องให้น้องเก็บดอก เก็บเอาเลย ปิดป่าไว้ ระยะตรงนี้ใหญ่เลยจ้ะ เอายากด้วยจ้ะไหนจิ๊บ เฮ็ดป่ารกๆไหนจี้หนาวความหนาวจ้ะ จะเอายากหน่อยเฮ็ดนะเว้ย ดอกน้อยจ้ะ ดอกใหญ่เข้าไปก่อน แต่ก็ได้อยู่ขาใหญ่ดี จ้ะขาใหญ่อยู่จ้ะ โอ้ยฝนตก ไอ้เงี้ยแต่เราเฮ็ดยาดาว จะโอ้ยรับๆมานี่ แบบนี้ก็เอาเด้อจ้ะเด้อ มันไม่ได้แอมดอกจ้ะ อู้ขางามพี่น้อง ขางามจ้ะ ขางามขางาม ไอ้เงี้ยเลย อุ้ยเก็บเพชรปีนี้เต็มที่หลายพี่น้องเอ้ย หายากอยู่กว่าหาทองด้วยจ้ะ นอร์เวย์นอร์เวย์ทางเหนือ นี่จ้ะ นี่เอ้ยพี่น้องเอ็นนะจ้ะ เอายาก เอาสักดอกหนึ่งนะจ๊ะเนาะ สามสี่ดอก ติดกันแล้วเอาไป ตะกร้า เอายากไหมพี่น้องคิดว่าเห็ดนอร์เวย์ปีนี้ มีทางเหนือ <laughs> ยากคักๆจ้ะ วันนี้หลืบวันนี้ลงมาเก็บว่าด้านนี้จ้ะทั้งหมดเอายาก นี่ อู้นี่หลืบๆยากคัก <laughs> ก็เอา เกิดมากก็ไม่ได้ด้วยจ้ะ ดอกนู้นอีกดอกหนึ่งยาดาขามมา เดี๋ยวยาดาวไปเอาดอกนี้กันนะ เอ้ย ตะกายาดาวของพอกโอ้ยหัก
ดอกแข็งดีเนาะ
จะแข็งแต่ซ้ำหักคือเก่า
อืม
มันเปียก จ้ะพี่น้อง หาทำยาดาวก็เห็นจ้ะพี่น้อง นะ นี่เราหาเห็ดใครโชคมีหมานพันก็ได้จ้ะพี่น้องไม่ต้องทุกข์ไม่ต้องกังวลว่าใครหาก่อนหาหลังจ้ะ นี่จ้ะพี่น้องมีมันนี่จ้ะดอกน้อยดอกตะว่าก็ได้ นี่จ้ะ ดอกน้อยแต่ก็แข็งดีจ้ะ ดอกน้อยแข็งแข็ง แต่พอจะแปะตันเฮ็ดตันนี้มันปะดอกจะมีใหญ่จ้ะ อุ้ย ติดมือหมดยาดาไม่เหมือนชาวบ้านดอกจ้ะ นี่จ้ะก็มองยาดาเก็บไปแล้วนี่แหละ ก็อยู่ลึกๆเนาะ โอ้ยเน่า ไม่ใช่เห็ดนั่นจ้ะนี่เห็ดเมาด้วยจ้ะ ตัวนี้ไม่ใช่ตัวกิน เห็นเหลืองๆมาว่าแต่ของกินตัวกินได้ ตัวนี้กินไม่ได้จ้ะแต่ว่าคนอื่นเขากินไม่ไม่รู้แต่ยาดาไม่กิน ก็เลยอาจจะเรียกแฟนก็ได้เก็บเห็ดก็ต้องสังเกตต้องระวังเด้อพี่น้อง จริงใจยาก็ยังว่าเป็นขั้นตะแล่นเลยเห็ดมันปูเลยแต่มาจริงไม่ใช่จ้ะ เดินต่อจ้ะ ก็เจอคือเก่าอันนี้อันนี้ตัวกินได้จ้ะ อันนี้คือตัวกินได้เด้อจ้ะเด้อ ต้องแยกให้ดีๆจ้ะอะไรกินได้กินไม่ได้เนาะยายอิ๋ว นี่เดี๋ยวต้องดูดีๆจ้ะขนาดย่าดาวพวกก็ยายอิ๋วเก็บแต่แท้เห็นก็ยังรีบดิ่งใส่เก็บแต่ไม่ใช่กินไม่ได้จ้ะ ต่อกันจ้ะพี่น้อง โอ้ยพี่น้อง
อื
โอ้ย
ม
เก็บงามๆโอ้
อุ้ย ไอ้แซมงามเลยอ่ะ
ย ดอกที่สองของย่าดาวปีนี้จ้ะ
ไอ้
ให้
ไหนอีกตัวหนึ่ง
ยายอิ๋ว ไม่ไม่ไม่ว่านน้องได้ดอกนึงแต่น้อย จ้ะพี่น้องผึ่งขาลายดอกนึงจ้ะแต่ว่ามัน ขามันน้อย ยายอิ๋วเอาดอกหัวผึ่งขาลายแม่ เอาดอกหัวผึ่งขาลายแม่ ฮะ จ้ะ สองดอก น้องเคยเก็บเลยจ้ะ มันสังเกตดู รอยก็เอาไปแล้วแหละแต่ว่าก็ได้ เลือตาก็ขึ้นใหม่ ไม่เก่าไม่รู้เลย ทำท่าจะไปแหวกนี่เห็นนี่แก อยู่ใต้ยาโอ้นี่นี่นี่พี่น้อง จ้ะนี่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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่นี่ งามเลยจ้ะ อืม หายากเนาะเฮ็ดวันนี้ แม่นหายาก ค่อยๆยายยืนงง มันคือมันถนอมคักเถอะเนาะจีว่านี่ จ้ะพี่น้อง ของหายากเนาะ ทองคำทองคำนอร์เวย์ทางเหนือ เฮ็ดหน่อยพี่น้องเอ้ย เฮ็ดหน่อยก็เอาคือเก่า ที่ว่าเฮ็ดหน่อยนักนะ แต่ก็เก็บคือเก่าจ้ะ โอ้ขาใหญ่อยู่ ไม่เอาซ้ำนี้ก็ไม่ได้กินพี่น้อง ไม่ทันเขาจะทะเลาะไม่เอาซ้ำนี่ โอ้ขาพี่น้องดูขานี่ด้วยจ้ะดู โอ้แฝดนี่ เอาแล้วจะถูกแล้วนี่ <laughs> ถูกแล้วถูกแล้วปิดไว้ที่เหลือนี่ ดอกนี่งามอยู่เนาะ จ้ะเฮ็ดอยู่กับทางเลยนี่ ดอกงามๆเลย เหลืองงามๆนะจ๊ะเนาะ งามเลย อีกดอกหนึ่งจ้ะ โอ้ย ขอถ่ายรูปสวยๆจักหน่อยกันนะ พี่น้องเห็นไหม เปิดตั้งแต่เห็นตั้งนี้อย่าลืมไป นี่จ้ะอยู่นี่ นี่จ้ะพี่น้องเห็ดถ่านดอกงามงามยายเก็บเลย ว่าดอกงานว่าเห็ดถ่านไม่ใช่ดอก
บ่แม่น
อือดอกเดียวนี่เลย อุ้ยงามเนาะงามคือคนเก็บเลย
อืม
ว้ายยายโอ้โชว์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 ด้านในด้วยยาย
เดี๋ยวก่อน
โอ้ยเห็ดถ่านด้วยพี่น้อง ปีนี้หายากด้วยจ้าเห็ดแต่นี่
อืม อืม
อือหาทำไปโลดเจ้า เนี่ยเห็ด มากแต่เห็ดไอ้ก่อเห็ดแดงเห็ด น้ำหมากเห็ดไรน่ะจ้ะหมากอยู่เหมือนเดิมเลยแต่ว่าคันมันก็บานเจอแต่มันบานนี่จ้ะข้างในนั่น นี่เถาบานทิ้งนี่จ้ะ ปีนี้มากแต่เห็ดพวกมูนี่ แต่พอเอากิ่งกับบานไว้ละ เห็ดมูนี่บานเร็วเนาะจ้ะเนาะไปต่อจ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง รอยเดินแต่แย่ แต่ไม่เอาเห็ด อีกสองดอกยาดาวก็ได้ มันจะรอยคนเดินจ้ะ ก็จะไม่คิดไม่ฝันว่าอยู่ จ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง อือฮะ นี่จ้ะ เคลมได้แบบนี้จะกินได้ไหมจะถามยายอิ๋วกันให้ยายอิ๋วจ้ะ แต่จะแกจะกินไปแบบนี้ วันนี้มากู ตอนนี้เราก็ปีนมาอีกปวกนึงจ้ะนี่ นี่จ้ะ เราเห็นแวบๆดอกนี้มา ไปไหนก็มีแต่คนคือเก่าจ้ะพี่น้อง แต่รอยคนจ้ะ แต่ ก็พากันขึ้นมามองเคยเก็บโอ้ข้างในใหญ่คัน <laughs> ได้ก็เอาแล้วจ้ะ ขามันใหญ่ไม่ใช่ดอกใหญ่ด้วย อุ้ยอย่า แค่ จ่ายไปยาย จ้ะ พากันเปียกเอายอด คือเก้าจ้ะพี่น้อง จ้ะ เปียกอดยอดกำลังหาทางกลับบ้านไปส่งยายอิ๋ว แต่ยาดาวจะให้คุณปู่มารับเอาไม่ให้ปล่อยไปคนเดียว เท่ากันแล้วจ้ะ ดูแลกันต้องดูแลให้ตลอด ยายอิ๋วแกก็ไม่ค่อยมีแรงปีนี้ ยาดาวก็เต็มที่ ถูกไว้ก่อนอันนี้ นี่จ้ะพี่น้องได้สองดอกจ้ะเฮ็ดมันเอาเฮ็ดทาน เฮ็ดมันปูหน่อยนี่ ยายอิ๋วได้แล้วจ้ะ ยาดาวเห็น จับขึ้นของไกลวะเดี๋ยวเผื่อที่ตัดขาทิ้งไม่มากเตะแต่ของหายาก
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยกิ่งก็เลาะ
อืมอุ้ยแต่ว่าเน่าอยู่เนาะ
งาม นายยายมิ
หน่อยนึง
อืมค่อยตัดตัดทิ้งเอาแค่ทิ้ง
ดอกจัง เนาะ
นักก็ใส่กระนองก่อน
เป็นไร
มา
อืม หอม
หอมเลยนะ
อืม <laughs> เอ้ยไม่ใช่นั่นนะ
เฮ็ดทาน เฮ็ดทานจะหอมจ้ะ อีกหนึ่งหาเก็บจ้ะจะได้ที่เดินต่อ อือฮะอุ้ยหอมพี่น้อง เฮ็ดถ่านหอมหอมเห็นเห็ดมันปูสองดอกจ้ะโอ้ย จ้ะ จ้ะพี่น้อง มาจ้ะเก็บเห็ดตากฝนก็ย่าดาว เก็บเห็ดเด่นคนอื่นก็จะเราเข้าเดินเราเดินเราเดินเข้าเดินสวนกันไปมา ฝนตกก็แรงอยู่จ้ะ แต่ก็ แม่ถ่ายให้ดูหมดเลยจ้ะย่าดาวเก็บมาเห็ด ฐานเห็ดไรก็นี่นี่จ้ะ ไม่ได้ให้ดูหมดหรอก เพราะว่าฝนมันตกแรง นี่จ้ะเราเห็นแวบๆดอกใหญ่ก็เลยจะมาถ่ายให้ดู อู้สองดอกเนาะ สองดอกจ้ะ นี่จ้ะ ลงไปโน่นอู้อู้หัวต่ำเด้อนั่งอยู่ข้างบน นี่จ้ะ จ้ะดาวนั่งอยู่ข้างบนหัวต่ำจ้ะ มันเป็นมัวลงไป นี่จ้ะ นั่งลำบาก ถ้าตามไปก็เฮ็ดหกปัด เดี๋ยว ไปต่อ
เอาดิ
ดอกกันเฮ็ดเองเท่านี้
เออไม่เอามันดอก
แม่มันดอก เปิดดูดู
อันนี้มันเก่าแล้วคือเก่า อืมไหม
ทิ้งทิ้ง นี่กับที่เขาอีกแล้ว ปัดให้พี่น้องดูเรื่องเนาะ
<laughs> มันลื่น
เอาอยู่ไรอยู่ไรแต่แต่เลือกเอา พอได้แกงจะแกง พอได้จะแกงพอแล้วแต่ตะการน้องไว้ก่อนเดี๋ยวช่วยหิวก่อน
เป็นไร
นัก
มันมันนักดอก ไปได้นะ
โอ้ยแต่ก่อนยังมีเจียวไหมพี่น้องเอ้ย
<laughs>
แต่ก่อนยังมีมาเด้อ
เอาดู อืม
ปีที่แล้วนี่ปีนี้เอาหมด
อืม
งาม นี่ดอกนึงยาย
ไหน
ดูด้วยจะได้ไหม ได้เอาครึ่งเดียว เอางามอยู่ได้ล่ะ
เอา
เออไปเดี๋ยว
บาย
นี่ ดีไหม นี่ ตอนนี้เก็บอย่างเดียวจ้ะ เปียกหมอยอด มาปั้นลูกหมาตกน้ำเมื่อล่ะ เสียงหอบหนึ่งปิ้นงอ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ที่เรา
อุ้ย
พระเนี่ย
โอ้ยเกือบล้ม นี่ <laughs> เฮ็ดปีนี้พี่น้องเอ้ย แต่ก็ยังดีใจได้มาเจอ ยายอิ๋วนานแล้วไม่ได้เจอกัน ปีนี้ครั้งแรกนะ ยาดาก็ยายอิ๋วเด้อเก็บเห็ดละกันจ้ะ ได้สองคลิปนี่แหละปีนี้คลิปนึงก็ไปเก็บผักกูดแค่นั้นแหละปีนี้นี่จ้ะพี่น้อง ไปจ้ะยาดาอีเนี่ย
นั่นนั่นยายอยู่นอนโซฟา
นี่จ้ะเห็นปะนี่กำลังขึ้นนี่จ้ะ มาที่กันเนาะ เหลืออยู่เหลือดอกหน่อย ที่ไปก่อนจ้ะ ขัดเอาก่อน นี่ก็ถือว่าใหญ่ <laughs> เหลือกันเนาะ โอ้แตกพาครึ่งเลยนี่
ไม่อยากไม่อยาก
ยาปาดครึ่งเลยดิฮะ
นั่นแหละนั่นแหละเออ
ยาปาดครึ่งเลยดิ โอ้ยเราอยากคันแก อย่าอยู่อยู่ลองบุญ รอรุ่น ดอกไม้สุกไว้จ้ะ นี่มันนี่ปิดเอาไว้ ก็ยังน้อยอยู่ มีเศษตะกะ พี่น้อง เล่นกันเฮ็ดมันปูจ้ะ ผึ่งขาลาย ดอกปักเอฟ จะให้ยายอิ๋วดอกนึง ยายผึ่งขาลายงามๆใส่ไปจ้ะว่าให้ยายอิ๋ว เอายอดเลย ผึ่งขาลายเดี๋ยวน้องถือไปเอา เห็นเห็ดให้ยายอิ๋วจ้ะ ยายอิ๋วก็อย่าไปดอกนึงแล้ว เห็นดอกไหนก็วิ่งใส่ติดเชื้อยาดาวแหละท่ายายอิ๋ว จะหอมไหม อืมดูดิ
หอมเลยเนาะ
หอมมาเนาะ เต็มตะกร้าละของยายอิ๋ว ว่าจะมีเปิดกล้องเห็นดอกเฮ็ดงามจ้ะก็เลยให้พี่น้องดู
ดูเหยียบจน
แล้วยายอิ๋วเหยียบ
ปุกลุกลุก
เฮ็ดถ่านเฮ็ดถ่านโอ้ยงามกัน
ฮะ
ยายเอาเอาเอายาออกก่อนปัดยาลงให้พี่น้องดูได้ งามไหมจ้ะเฮ็ดถ่าน ปีนี้คือปันทองคำคือกันละจะหายาก <laughs> จ้ะ
เออ
งาม
เออนั่นอยู่ตรงนั้นแหละค่ะคุณพี่ขา
ตัดให้พี่น้องดูนะ
นอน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 เอานะแน่นะ
โอ้ยหนาวหลายชามือเอาร้อนมือ
โอ้ย
โอ้ยขางามๆเลยพี่น้อง งามจ้ะ
อืม
ไป
เอาไปย่างในเตาอบเนาะแล้วก็ตำพริก
อืมใช่ใช่ใช่ตำเจียว สองดอกพี่น้องเอ้ยถอดถุงมือแล้วเด้อจ้ะตอนนี้ ยาดาก็ถอดถุงมือเพราะว่าจะกลับบ้านแล้วไงก็เลยไม่ เราก็เดินกลับบ้านไม่เห็นเห็ด เลยเก็บเอาด้วยจ้ะนี่ เราเดินหาตามทางกลับบ้านจ้ะ เดินหาตามทางกลับบ้าน ถอดถุงมือออก โอ้ยเอายาก มันติดทำไมจ้ะแล้วยาดาวนั่ง ยองยองด่า จ้ะ เปียกหมดเลย พี่น้อง คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้เลยจ้ะตอนนี้ย่าดาวก็ยาอิ๋วก็จะกลับบ้านแหละนะของยาอิ๋วให้ดูดึง ตะกายยาอิ๋วดูด้วยจ้ะ
เห็ดรวมม
นั่นิ
ตรรวม
นี่เฮ็ด เนี่ยโอ้ใบไม้นี่ว่าเตะโดยนั่น นี่จ้าของยาดาว <laughs> ได้ นี่ประมาณนี้จ้ะ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้เด้อพี่น้องขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า เปียกก็ยอดปลาลูกหมาไว้ละพี่น้อง